ผู้คนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ การเข้าถึงแหล่งทุนค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายโดยไม่ได้อะไรกลับคืนมา แม้กระทั่งรายรับไม่พอกับรายจ่าย ความเหลื่อมล้ำประชาชนที่มากขึ้น ภาคสังคมขาดสภาพคล่อง ขาดงบประมาณในการทำงาน Gift and Give เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายที่อยู่บนพื้นฐานความยั่งยืน โดยกำไรจะกระจายไปสู่ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งคล้ายกับแนวคิดของการดูแลและแบ่งปันระหว่างกัน ของกลุ่มผู้ซื้อและผู้ขายในระบบสหกรณ์ Gift and Give ใช้หลักการของโครงการ Green Network ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ เอ็น ไอ เอ ด้านการแปลงเทคโนโลยีเป็นทุนในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลักการนี้ได้รับการตรวจสอบและเห็นชอบแล้วจากคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคว่าไม่ใช่ธุรกิจขายตรง Gift and Give ดำเนินธุรกิจในลักษณะ Social Enterprise หรือบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคม ซึ่งร่วมก่อตั้งโดยเครือข่ายองค์กรที่มีอุดมการณ์เดียวกัน วัตถุประสงค์หลักของการก่อตั้ง คือ เพื่อสร้างธุรกิจแพลตฟอร์มของคนไทย ที่สร้างรายได้และจัดเก็บภาษีให้กับประเทศไทย แบ่งปันผลประโยชน์ในกลุ่มสมาชิกผู้ซื้อและร้านค้าผู้ขายบนแพลตฟอร์ม สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุน กู้ ในระบบแก่สมาชิกผู้ซื้อและร้านค้าผู้ขาย จุดเด่นของโครงการ Gift and Give คือ ผู้ซื้อยิ่งซื้อยิ่งได้สะสมคะแนน Give Back and Give Bonus กลับคืนและสามารถกู้จากระบบได้ ผู้ขายจ่ายค่าการตลาดด้วยต้นทุนที่ถูกกว่า สามารถเพิ่มยอดขายจากการทำการตลาดเชิงรุกของโครงการ และได้รับการยกระดับมาตรฐานสินค้าบริการและสามารถกู้ได้ ผู้ถือหุ้นได้กำไรที่อัตราที่พึงพอใจ ยิ่งมีผู้ซื้อและผู้ขายเพิ่มขึ้น ยิ่งได้กำไรในอัตราที่สูงขึ้น ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการจึงได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีส่วนช่วยกันพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจไทยให้ยั่งยืน ในระยะเริ่มต้น โครงการ Gift and Give นี้จะเริ่มต้นในจังหวัดนำร่อง ได้แก่ จังหวัดเชียงราย เป็นจังหวัดแรก จากนั้นจะขยายไปสู่ภูมิภาคอื่นๆ